สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมรถเข้าใหม่ค่ะ คันนี้เป็น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียม ถือว่าเป็นตัวรองท็อปเลย คันนี้เป็นรถแรกเข้ารถเข้าใหม่ รอการเก็บงาน รอการปรับสภาพ ใครที่สนใจ Toyota นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Hybrid เป็นตัว Cross ค่ะ เป็นรถแนว เอส ยู วี รถแนว Crossover เป็นแนวคล้ายๆ รถ Hatchback ห้า ประตูนะ แต่ยกสูงขึ้นมาเพื่อวิสัยทัศน์ที่มองได้เห็นได้ชัดกว่า แล้วก็รถภายในกว้างยาวกว่านะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ออกห้างป้ายแดงคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านกับอีก แปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ค่ะเหลือเพียงแค่อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน กับ หนึ่งล้านกับอีก แปดหมื่นเก้าพัน พี่จ๋าก็ถือว่าประหยัดไปค่อนข้างที่จะเยอะเลย ใครที่มองหานะรถที่อยากจะแบบว่าอันนี้ปี ยี่สิบสอง นะคะ อยากได้ผ่อนถูกนะคะ แล้วก็ราคาต่ำลงมานะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวไฮบริดนะ ปี ยี่สิบห้า นะ ก็ประมาณ สาม ปี สี่ ปีนะคะ ก็ถือว่าอ่าเหมาะสมนะคะกับปีนะคะ ก็คือแบบไม่ได้ลึกเกินไปนะคะกับปี สองพันยี่สิบสอง ย้ำอีกหนึ่งทีค่ะ คันนี้เป็น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก สามพัน โล ก็ประมาณแสนนิดๆนะคะ ถือว่าระยะทางเหมาะสมค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง และคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ค่ะ น้ำหนึ่งมารีวิวรถเข้าใหม่ให้พี่ๆได้เห็นกันว่าสภาพรถแรกเข้ารถเข้าใหม่ สภาพเป็นแบบไหนนะคะ พี่จ๋า ตัวนี้เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ ไฟหน้าค่ะ ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light ค่ะ คันนี้นะคะได้กระจังหน้าแบบสีดำแบบใหญ่เลย ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ค่ะ ป้ายทะเบียน สอง ขอไข่ออ่าง แปดแปดศูนย์ห้า กรุงเทพมหานครนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นสีเทาที่ดูสุขุมนะคะ ตัวนี้สีเทาเป็นสีเทาที่ยอดนิยม สีนี้เป็นสียอดนิยมนะ และตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่ค่ะ พี่จ๋าเห็นแล้วอย่าดราม่านะคะ น้ำหนึ่งเอามาลงช่องรถเข้าใหม่ค่ะ อย่าดราม่านะจ๊ะพี่จ๋า คันนี้นะอาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อย เพราะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานช่วงประมาณบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวรอการเก็บงานรอการปรับสภาพอันนี้นะคะ ทางฝั่ง คิว ซี เขาก็มา คิว ซี แล้วว่าควรที่จะเก็บตรงไหน แต่รถทุกคันที่เราคัดเกรดมานะคะ โครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมแน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างด้านข้างค่ะ พี่จ๋าเนี่ยตรงนี้ที่จะเขียนว่าสีแดงก็จะมีร่องรอยนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะที่ต้องเก็บนิดเดียวเองค่ะนะนิดเดียวนะคะ ไม่ได้แบบว่าชนหนักถึงโครงสร้างนะคะอ่ะนี่เขาก็จะมีแบบว่าเขาจะเขียนว่า บุบนิดนึงนะคะ จะเป็นแค่แบบเป็นลักยิ้มนิดนึง ก็คือถ้ามองด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นนะ ต้องมองเฉียงๆนะ ตัวนี้ก็จะมีแบบว่าประมาณนี้เล็กๆน้อยๆค่ะ การันตีสภาพเดิมนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น อันนี้นะคะ เป็นสีดำที่เขาวงไว้นะคะ แล้วเขาก็เอาสีแดงวงไว้อีกทีนึง เพื่อให้เห็นนะคะ เนี่ยก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่จะเก็บงานให้ อย่าดราม่านะคะพี่จ๋าและกระจกค่ะ ได้เป็นกระจกเดิมนะคะ ตาโตโยต้ากระจกเดิมเลยนะคะ ภาษีพรบคันนี้หมดอีกทีก็ เก้า พฤษภาหกเก้า เลย คิ้วกันศาสตร์ติดให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ ก็ในเรื่องของรับประกันนะคะไฮบริดนะ ก็จะอยู่อีกประมาณ หก ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีได้เลยนะอ่ะก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของรับประกันในส่วนของตัวไฮบริดเนาะ พอถึงเวลาแบตเตอรี่เขาอยู่ใช้งานนะคะ อยู่ประมาณ เก้า ปีนะคะ เขาก็จะมีการเตือนพี่สามารถเอาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลย ก็ใช้ต่อยาวๆอีก สิบ ปีค่ะนะคะ ตรงนี้ในเรื่องค่าใช้จ่ายแบตเตอรี่นะคะ เพราะว่าเขารับประกัน สิบ ปีเนาะ มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ไปสามารถนะคะ เอาเข้าศูนย์ได้เลย เขาก็จะเปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้ในการรับประกันก็ใช้ยาวๆเพิ่มอีก สิบ ปี แต่น้ำหนึ่งเชื่อว่านะคะ รถก็คือพี่คงอาจจะใช้หรือจะใช้นานกว่านั้นนะคะ ก็ ยี่สิบ ปีได้เลยนะ ก็คือในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะอยู่ได้นานอยู่แล้วนะคะ ก็มีการรับประกันตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าค่ะ คันนี้นะคะ ในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตร ด้านข้างก็ได้เป็นกระจกเดิม ภายในค่ะนะคะ เอาติดนะ ตัวนี้นะเหมือนเอาติดไหมนะคะ ก็เหมือนกับยกเบาะค่ะ เอาติดเข้ามาด้านในนะนะคะ ตัวนี้ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงนะ ป้ายแดงนะคะ ไม่ใช่แบบว่าราคามือสองนะ มือสองอยู่เพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน เลยค่ะ ผ่อน หมื่นสามพัน เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน กับ Toyota Corolla Cross และตัวนี้ก็ได้เป็นตัวไฮบริดด้วย ประหยัดน้ำมันค่ะ ทำงาน สอง ระบบค่ะ เครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน นี่ค่ะ ได้หน้าจอกว้างนะคะ Air Duo แยกโซนอิสระซ้ายขวาค่ะ นี่ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเบรกเท้านะคะ เบรกอยู่ที่เท้านะคะ นี่ค่ะ ก็ได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังนะคะ แผงประตูได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตัดด้วยวัสดุสีเงินที่เปิดด้านในก็เป็นวัสดุสีเงินค่ะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้นะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีรอยนิดนึงนะคะ ลองขัดนี่เขาอาจจะบอกว่าให้ขัด ขัดนะจะเป็นรอยนิดนึงนะคะ เป็นรอยขนแมวนิดเดียวเนี่ยมองไม่เห็น จริงๆแล้วเขาใช้สีดำวงนะ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ ตรงนี้ลบออก นี่เห็นไหม ตรงนี้ลบออกนะคะ อันนี้ลบออกเขาแค่ใช้สีดำวงมันจะมีรอยเหมือนขนแมวเนี่ย ตรงนี้ขีดๆนิดนึงนะคะ เขาก็ใช้สีแดงวงเพื่อให้เห็นนะคะ มันไม่ได้มีแบบว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน อันนี้เรารับประกัน รับประกันตัวรถค่ะ ส่วนภายในนะคะ นี่เห็นไหม มีแอร์หลังค่ะ เบาะจะคล้ายๆกับอัลติสเลยนะ นั่งสบายนะคะ ในเรื่องของความทนถึกอึดนะคะ ก็ไม่แพ้กันเลย ใครที่สนใจนะคะ รถ ห้า ที่นั่งกับ Toyota Corolla Cross และตัวประหยัดด้วยนะคะ นี่ก็ สามารถสอบถามเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม กระจกเดิม กระจกเดิมค่ะ เสารับสัญญาณด้านบนค่ะ เป็นครีบฉลาม เป็นแบบ shark fin ค่ะ นี่นะคะ ได้ระบบไล่ฝ้านะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ส่วนด้านท้ายค่ะ นี่ ทะเบียน สองขอไข่ออ่าง แปดแปดศูนย์ห้า กรุงเทพมหานคร เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้นะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมเลย อ่ะ มาดู มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วย มาดูด้านท้ายกัน นี่ได้ท้ายไฟฟ้านะคะ ได้ท้ายไฟฟ้า อันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะได้ของแถมจากโตโยต้ามาหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ตรงนี้นะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมี นี่ เป็นฉากกั้นนะคะ กั้นระหว่างห้องผู้โดยสารแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระนะคะ แต่โครงสร้างตัวรถ โครงสร้างเดิมค่ะพี่จ๋า รถนะคะ ไม่มีด้านท้ายนะ ไม่มีแบบโดนถอดมานะคะ นี่ ตัวรอยเมคอาร์ตเดิมๆนะคะ ไฟท้ายเดิม แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ คันนี้นะคะคือรถเข้าใหม่ รอการเก็บงาน รอการปรับสภาพนะคะ นี่อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยขออย่าพึ่งดราม่านะคะ เพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ ในช่องนี้น้ำหนึ่งจะพามาดูรถที่รถแรกเข้าค่ะ รถเข้าใหม่ว่าสภาพรถแต่ละคันที่เข้ามาเป็นแบบไหน แต่ถ้าใครนะคะอยากดูรถที่แบบปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเข้าไปดูได้นะคะ ในช่องน้ำหนึ่งพาชมรถมือสอง บางทีก็ลงรถเข้าใหม่เหมือนกันอ่ะด้านท้ายรู้สึกว่าด้านท้ายจะมีนิดนึงนะไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ รับประกัน อันนี้คือรถแรกเข้ารถเข้าใหม่ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้นะ อ่ะ มาดูภายในคันนี้กันบ้างค่ะ พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา นี่ เป็นเบาะฝั่งคนขับนะคะ เบาะไฟฟ้า แต่ฝั่งด้านข้างคนขับเป็นเบาะปรับแมนนวล เลขไมล์หนึ่งแสนกับอีก สามพันสองร้อยยี่สิบสาม กิโลค่ะ หน้าจอทัชสกรีน นี่นะคะ มาเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทกัน คันนี้จะได้เป็น เอ่อ เบรกเท้านะคะ เบรกเท้านะ นี่ค่ะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก สามพันสองร้อยยี่สิบสามกิโลนะคะ
ร่วมกันในสังคมชุมชนประเทศชาติและก็โลก
อ่ะ แล้วก็
มวลมนุษยชาติ
ปิดเสียงสักนิดหนึ่งนะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้า อ่า อันนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้ว เมื่อกี้เงียบมาก เมื่อกี้สตาร์ทรถแล้วยังแบบว่า เอ๊ะ เราสตาร์ทหรือเปล่า แต่หน้าจอเขาขึ้นทำงานแล้วไง เมื่อกี้สตาร์ทรถแบบ เอ๊ะ เราสตาร์ทหรือเปล่า สตาร์ทแล้วนะคะ หน้าจอใหญ่มาก มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วย นะ พร้อมเส้นแนะนำหรือว่าเส้นกะระยะนั่นเองนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ นี่ค่ะ ก็จะมีแบบพวกโหมดสปอร์ตนะคะ โหมด อี วี นะคะ โหมด Drive Mode ตรงนี้ อ่ะ มีช่องใส่แก้วน้ำ ตรงนี้ก็ที่เท้าแขนก็มีช่องใส่ แอร์ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ Dual Zone นี่ แยกอิสระซ้ายขวา เป็น แอร์ Auto นะคะ เรียบร้อย หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบหน้าจอสัมผัสนะคะ พวงมาลัยนะคะ มี Cruise Control นะคะ สามารถพูดคุยกับ เอ่อ Siri ได้เชื่อมต่อนะคะ T-Connect ได้นะคะ มีตัวน็อตต่างๆนะคะ กระจกมองข้าง พับปรับไฟฟ้าอย่างที่บอกตอนแรกนะคะ แผงประตูสีดำ สนใจทักเข้ามาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า ใครที่แบบสนใจนะคะ หรือว่ากำลังเลือกรถแนวรถครอบครัวขนาดใหญ่ด้านหลังบรรทุกของได้เยอะ เพราะว่าเบาะแถวที่สองสามารถพับได้นะคะ เบาะแถวที่สองสามารถพับได้นะ ก็ถือว่าเป็นรถห้าที่นั่งที่ อ่า ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ นี่ เบาะพับได้ สี่สิบ หกสิบ ค่ะ นี่ก็จะเบาะพับ อาจจะพับแบบไม่ได้เรียบนะคะ ก็สามารถพับลงมาได้ เผื่อจะวางของหรือว่า turn ตรงนี้นะคะ ก็สามารถ turn เข้ามาได้เลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ นะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม คันนี้คือรถเข้าใหม่รอการเก็บงานรอการปรับสภาพนะคะ เห็นร่องรอยสักนิดนึงแล้วนะคะ ที่ดูว่าน่าจะใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นด้านข้างนี้ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้จ้ะพี่จ๋า นะ เก็บงานปรับสภาพให้ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้า กับ Toyota Corolla Cross สนใจนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นี่ค่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพเดิมสวยนะคะ ห้องเครื่องด้านหน้าค่ะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่เครื่องยนต์ไฮบริดอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ ที่เป็นแบตเตอรี่ธรรมดาของเครื่องยนต์ธรรมดานะ ก็เราจะดูแลในส่วนตรงนี้ให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูแลในส่วนของของเหลวให้นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้นะคะ นี่คือให้ดูด้านข้าง รอยเมคอัพต่างๆ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม คันด้านหน้า นี่ค่ะ เครดิตดีจัดยอดเต็มนะคะนี่ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ค่ะนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน สนใจทักเข้ามาได้เลยกับ Toyota Corolla Cross คันนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ Toyota Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium เป็นตัวรองท็อป ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก สามพัน โลนะแสนนิดๆ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้เหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะคะ สนใจทักมามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงที่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้แล้วหล่อเลยค่ะพี่ขาคันนี้อย่าเพิ่งดราม่าเป็นรถเข้าใหม่ที่เราที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำเพื่อที่ให้ดูว่ารถสภาพเข้าใหม่เป็นยังไง เดี๋ยวเก็บงานจะหล่อเหมือนด้านนอกนั้นเลยนะคะ ขออนุญาตแพลนกล้องสักนิดหนึ่ง ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะนะคะ ก็รีวิวแบบจริงใจให้พี่ได้เห็นแหละว่ารถเข้าใหม่เป็นยังไงนะคะ พี่ติดตามเพชรยนต์พี่ดูได้เลย สองขอไข่ออ่าง แปดแปดศูนย์ห้า นะ ถ้าพี่ไม่มั่นใจพี่เอาทะเบียนนี้สอบถาม โทรเข้าไปที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ได้สอบถามทะเบียนนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะรันเซลล์นะคะ เผลอๆก็อาจจะเจอน้ำหนึ่ง แต่ถ้าอยากให้น้ำหนึ่งดูแลก็โทรมาได้เลย ยังไงก็ป้ายทะเบียนนี้ อันนี้คือรีวิวให้พี่เห็นตอนเอ่อรถที่ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะ สนใจทักเข้ามาค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ